Exercise
ว้าว เอาไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Exercise
Xsursound
วันนี้
คือไม่รู้ว่าใครจะพูดกันแน่อะไรเงี้ย
แยกคือคือเสียงดังไงภายในฮอลมันเสียงดังมากเลย
ใช่ ก็ต้องใช้เสียงพี่คุกกี้เปิดรายการ
อีอีเจ๊ก็กลัวหางปลาจะแบบว่าตีคนอื่น
เหยียบหางอยู่นะ
นี่ เออ
ซึ่งวันนี้เราก็ยังอยู่ในที่ที่เดิม
ใช่ เรายังคงอยู่กับงาน
งาน
Motor Expo ปี สองพันสิบห้า
สองพันสิบห้า
แต่วันนี้ย้ายบูธนิดนึง
วันนี้เรามาที่บูธมิราจ
ใช่ มิลาน Audio
Audio นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ Mirage Car Audio มีอะไรดีๆให้คุณผู้ชมดูแน่นมาก แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมจะต้องไปดูสิ่งที่มันแน่นกว่า
ใช่ค่ะกับปกสวยๆจากนิตยสารซาวโมบิล
ซาวโมบิล
ไปชมค่ะ
And they will all agree that I'm a suffocator. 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 Sorry if I smothered you. Sorry if I smothered you. I sometimes wish I'd stayed inside. I know that.
โอ้พี่แป้งอยู่ข้างหลังสิ
แน่นมาก
โอ้
โอ้
โห
ย น้องพิตตี้บูธมิลานนี่
พูดดี
คือจะบอกว่าว้าเดี๋ยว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 เขาไม่ได้เรียกพริตตี้นะจ๊ะบุตรเนี้ย
แบบ แซ่บมากอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะเจ
เขาคือ Mirage Girl เอ
๊
วีโอ้ย
โอ้ย เจ๊
หลุด
เขารับเขารับงานแบบเล่นหนังแข่ง
อึ๊บอึ๊บไม่อึ๊บอึ๊บอึ๊บคุณผู้ชมไปดูคุณป๊อปก่อนค่ะ
อึบเลยเหรอได้ได้อึบเลยเหรอ
ไม่อึ๊บ อึ๊บไว้อึ๊บไม่ไม่หยุดไว้ก่อนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นไปดู
ได้อึบเลยเหรอ อ๋อเหรอเหรอเหรอ
Sound Society by Alpine ก่อนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังคุณผู้ชมค่ะว่าเอวี
เอวี อึ๊บด้วย
อึ๊บอึ๊บอ๊ะด้วย
ด้วย และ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 ใหญ่ด้วย
ไปดู
อยู่บนนี้อึ๊บได้ด้วยเหรอ
ไปดูไปดู
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sound Society by Alpine นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Motor Expo นะครับ และนี่คือโซนของเครื่องเสียงรถยนต์ครับ ตรงนี้บอกเลยครับว่ามีรถเครื่องเสียงที่มาโชว์อย่างมากมายมหาศาลครับ มีหลายราคาให้เลือกจับจองทดลองฟังกันได้ครับ และตอนนี้ผมอยู่ในโซนของ Alpine ครับ วันนี้ผมจะพาไปชมนะครับว่าด้วยคอนเซปต์ Alpine Style ที่เป็นจอขนาด แปด นิ้วและ เก้า นิ้ว มีคันไหนบ้างครับ คันแรกครับผม Toyota Vellfire ครับ เป็นจอภาพขนาด เก้า นิ้ว รุ่น เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ไปชมกันเลยครับ คันนี้นะครับมาด้วยคอนเซปต์ของ Alpine Style เป็นจอขนาด เก้า นิ้วขนาดที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดสำหรับรถ Toyota Alphard และ Vellfire ครับ และด้วยคอนเซปต์การติดตั้งนะครับ จะมาพร้อมชุด kit หน้ากากขนาดใหญ่ที่ถูกดีไซน์เสมือนติดตั้งมาจากโรงงานบอกเลยครับ ว่าใครที่มีรถ Toyota Alphard หรือ Vellfire โฉมปัจจุบันตอนนี้นะครับ ถ้าติดตั้งแล้วต้องติดตั้งรุ่นนี้นะครับเพราะมีความสวยงามและหรูหราที่สุดจริงๆครับผม ในแง่ของฟังก์ชันนะครับก็คือจะมีปุ่มกดทางด้านล่างขนาดใหญ่ครับ สามารถเรียกใช้ระบบนำทางได้อย่างสะดวกสบายนะครับ แบ่งครึ่งหน้าจอได้ครับ ถ้าเราต้องการที่จะนำทาง และเราสามารถมีสื่ออย่างพวกเอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่า ดี วี ดี ขึ้นบนหน้าจอได้ รวมถึงการส่งภาพนะครับจากหนังเนี่ยไปโผล่ที่จอด้านหลังได้เช่นกันครับผม ในส่วนของ Bluetooth ครับ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายครับ เราสามารถใช้ที่รีโมทพวงมาลัยได้หมดเลยนะครับ เช่น เรื่องของการปรับเสียงนะครับ เปลี่ยน track สั่งโทรออกด้วยเสียง รวมถึงการรับสายหรือโทรออกจากรีโมทพวงมาลัย เพราะนี่คือคอนเซปต์ของ Alpine Style ที่มีการออกแบบมาเพื่อรถคันนี้โดยเฉพาะครับ ทางด้านหลังของคันนี้นะครับ ติดตั้งด้วยจอขนาด สิบจุดสอง นิ้วนะครับ เป็นอย่างไรไปชมครับ จอของ Alpine รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ออกแบบมาเพื่อรถ Toyota Alphard และ Vellfire โดยเฉพาะรุ่น อาร์ สามพันห้าร้อย นะครับผม จุดเด่นของเขานะครับ คือการติดตั้งแบบปราณีตสวยงามเสมือนติดตั้งมาจากโรงงานครับ มีความราบเรียบไปกับตัวผนังเพดานของรถครับ รวมไปถึงสีไฟนะครับ ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้รับกับตัวสีไฟของรถได้อย่างสวยงามทีเดียวครับ จอภาพนะครับ สิบจุดสอง นิ้ว เป็นจอ แอล อี ดี ความคมชัดสูงครับ จุดเด่นอีกข้อหนึ่งของจอรุ่นนี้นะครับผมก็คือมีระบบ Plasma Cluster อยู่ภายในครับ ที่สามารถกำจัดกลิ่นกำจัดแบคทีเรีย เพื่อสุขภาพที่ดีของคนในรถคันนี้ครับผม ราคานะครับของชุดนี้จอหน้ารวมถึงจอหลังในงานนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับ แต่ถ้าหากใครที่มีรถคันนี้แล้วต้องการจอที่มีขนาดเล็กลง ผมจะมีรุ่นอีกอันหนึ่งครับ เป็นจอขนาด แปด นิ้วครับ ทางด้านนู้นไปชมกันเลยครับ คันนี้นะครับเป็นจอภาพขนาด แปด นิ้วในรุ่น เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์แปด ครับ เป็นจอที่ถูกออกแบบมาเพื่อรถ Toyota Alphard และ Vellfire เช่นกัน สังเกตเลยครับว่าตัว kit หน้ากากตัวนี้ครับมีสีที่มีเฉดเดียวหรือเนื้อเดียวกับวัสดุของรถยนต์เลยทำให้เราสามารถติดตั้งจอได้อย่างสวยงามและปราณีตเช่นกัน โดยฟังก์ชันตัวนี้ครับจะเหมือนกับตัวจอ เก้า นิ้วเลยครับ เช่นเรื่องของระบบนำทางครับ การแบ่งครึ่งหน้าจอซ้ายขวาระหว่าง ดี วี ดี และก็ระบบนำทางครับ การใช้คำสั่งจากรีโมทพวงมาลัยครับ เช่นเรื่องการเปลี่ยน track เปลี่ยน volume นะครับ รับสายวางสายหรือเปลี่ยนโหมดครับผม มีบลูทูธครับในการใช้งาน และมีพอร์ตเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ในการใช้งานกับสมาร์ทโฟนเช่นกันครับผมนะครับและหากใครต้องการใช้คู่กับตัวจอเพดานรุ่น อาร์ สามพันห้าร้อย ที่มีระบบ Plasma Cluster System ในงานนี้เราขายอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทครับผมมาดูคันสุดท้ายครับ ด้วยคอนเซ็ปต์ของ Alpine Style ครับ กับจอ เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์เก้า เก้า นิ้วสำหรับรถ Toyota Harrier ครับผมคันนี้ครับก็เป็นจอ เก้า นิ้วอีกเช่นกันครับ ในรุ่น เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์เก้า ที่ถูกดีไซน์มาเพื่อ Toyota Harrier ครับ ตัวจอขนาดใหญ่มากครับ และมีกรอบหน้ากากที่ทาง Alpine เตรียมให้จากด้านนี้ครับ ถึงด้านล่างเลยนะครับ ติดตั้งสวยงามลงตัวปราณีตสำหรับรถคันนี้เสมือนตั้งจากโรงงานเลยนะครับ มั่นใจเลยครับว่าถ้าเกิดติดตั้งชุด system คันนี้ของ Alpine นะครับ จะมีความสวยงามและหรูหราลงตัวที่สุดสำหรับรถคันนี้เลยครับผม โดยฟีเจอร์จะคล้ายๆกับตัวทางด้านนู้นครับ ก็คือมี Bluetooth Navigator เอช ดี เอ็ม ไอ เชื่อมต่อกับที่รีโมทพวงมาลัยครับ บอกเลยครับว่าใครต้องการติดตั้งเครื่องเสียงรถขนาดใหญ่ครับ ต้อง Alpine เท่านั้นครับผม สัปดาห์นี้ผมต้องขอลาไปก่อนครับ และสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
โอ้โห สาระดีๆจากคุณป๊อปแล้ว เราจะได้ไปอุบแล้วล่ะ
เรียบร้อย ไม่ใช่เราจะได้ไปเข้าไปเที่ยวในบูธ
อุ้ยแต่ปีนี้เขาใหญ่ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมเลยนะพี่
เออ
เชื่อไหมว่า Mirage Car Audio ออกงานมอเตอร์โชว์ออกงานมอเตอร์เอ็กโปออกมาเยอะมากออกมาหลายปีเป็นสิบสิบปี
เออ
ไม่เคยมีการเปิดบูธ สวัสดีค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับทีมตีกลองทีมสวัสดีจากตีสิบค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่งานเปิดบูธอย่างเป็นทางการของ Mirage Audio World Champion มาดูกันสิว่าวันนี้ทำไมบูธนี้ถึงจะเป็น Car เอ วี สาวเซ็กซี่คอนเซ็ปต์ของ เอ วี จะยกมาอยู่ที่บูธของ Mirage Audio ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Mirage เอ วี Girls
あの交差点でみんながもしスキップをして、もしもどこかでチャンスがつかみたいのなら、開けて私の道を進む、いろいろなことしてるあなたの気持ち追いしてしまえばいいのしないの。
และ Mirage เอ วี Girl คนแรก น้องลูกชุบขอเสียงปรบมือให้กับน้องลูกชุบค่ะ อยู่ดูแลคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่ที่นี่ตลอด สิบสอง วันเต็ม คุณมาพบกับสุดยอด เอ วี ที่มิราจยกมาให้คุณสัมผัสกันตัวเป็นๆ และคนต่อมา น้องมิงมิงค่ะ เรามาดูกันซิว่า เอ วี ที่หลุดออกมาจากแผ่น จะมีตัวตนอยู่จริงที่อยู่ที่นี่หรือเปล่า และ เอ วี คนต่อไปที่คุณจะได้รู้จักและ จะต้องจำชื่อของเขานั่นก็คือ น้องน้ำฝนค่ะ ใครเป็นแฟนคลับน้องน้ำฝนขอเสียงหน่อย โอ้โห คุณจะได้พบกับ สุดยอดคอนเซ็ปต์ของ เอ วี ที่มิราจยกมาให้ และนี่คือน้อง ตุ๊กติ๊กค่ะ เจ้า Yes sir ขอเสียงปรบมือให้กับมิราจค่ะ เอ วี หน่อยค่ะ เรียนเชิญคุณรวิโรจน์องค์สิริวัฒนากรรมการผู้จัดการบริษัทมิราจ car Audio ขึ้นกล่าวเปิดงานและวัตถุประสงค์ของงานขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
ขอขอบคุณที่ทุกท่านมาเป็นเกียรติในงานเปิดตัวบูธ Mirage Audio วันนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะและนี่คือช่วงเวลาที่คุณรอคอยตอนนี้เดอะสตาร์คนนี้ที่เขาจะมา ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณอ้นเดอะสตาร์ค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับผม เพราะฉันไม่เคยบอกไปว่าฉัน นั้นรักเธอ แต่รู้ดีว่าเธอไม่เคยจะคิด แบบนั้น มองเห็นคนนี้ที่รักเธอทำทุกอย่างเพื่อเธอ ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมคืออ้นเดอะสตาร์เก้านั่นเองนะฮะใครที่ไม่รู้จักนะครับ มาทางนี้รู้จักผมแน่นอนครับ ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักมิลาชมาหาผม เดี๋ยวผมบอกให้ เมื่อกี้นะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดของผมเองนะครับ คนสุดท้ายที่เธอต้องการนะครับ เป็นเพลงประกอบละครนะครับ เรื่องจุดนัดฝันนะครับ วันนี้ก็ on air อยู่นะครับนะฮะ
เอาเป็นว่าเพื่อไม่การเสียเวลาตามที่หนูสัญญาเดี๋ยวจะรบกวนคุณอ้นช่วยมอบโชคให้กับพี่สื่อมวลชนและแฟนคลับของตัวเอง
ยังไงครับ ได้ครับผมนะฮะ
เมื่อถึงเวลาเป็นสมควรแล้วนะคะป้าแป้งจะขอ พาทุกท่านเข้าสู่การเปิดบูธอย่างเป็นทางการของ Mirage Audio ที่ได้ร่วมกันตอนนี้พัฒนานวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุดหนึ่ง สอง สาม Mirage ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะขอให้ยอดยอดทะลุสามสิบล้านนะคะ ขอขอบคุณคุณอ้นเดอะสตาร์ค่ะขอบคุณขอทีมสวัสดีปรบมือดังๆให้สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาที่คนรอคอยแล้วค่ะ ช่วงแจกของรางวัลนะคะ ประจำเดือนนี้นั่นก็คือ Reflect Pro นะคะ เป็นจอแสดงผลนะคะ เกี่ยวกับรถของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นวัดรอบไมล์นะคะ หรือว่าแบตเตอรี่นะคะ ก็จะแสดงเป็นสามมิติขึ้นมาเลย อันนี้รับไปเลยนะคะ ฟรีๆเพียงแค่ทำตามกติกานั่นก็คือหยิบมือถือขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปหน้าจอ TV นะคะ ที่ on air รายการของพวกเราอยู่นะคะ ในช่วงเวลา master เท่านั้น วันอาทิตย์ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนเท่านั้นนะคะ แล้วก็นำไปโพสต์ในแฟนเพจ Facebook เลยค่ะ search คำว่า Xsursound นะคะ แล้วก็ Hashtag ด้วยนะคะคำว่า Reflect Pro ค่ะ ง่ายๆเลย หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์ต่อ หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้นนะคะ โพสต์กี่รูปก็ตามเรานับเป็น หนึ่ง สิทธิ์เท่านั้นนะจ๊ะ แค่นี้ก็รับไปเลยค่ะของรางวัลง่ายๆค่ะ จากรายการ Xsursound จ้า